สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Cooking Madness นะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ เกมนี้เกมฟรีนะครับ ผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ด่าน 9 นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เป็นเกมสบายๆนะครับ ทำอาหารชิวๆ
อันนี้อาหารกำลังจะไหม้แล้วนะครับ เขาแนะนำการทิ้งอาหารที่ไหม้นะครับ แตะ2ครั้งเพื่อทิ้งอาหารที่ไหม้ได้นะครับ โยนทิ้งลงถังขยะได้เลยนะครับ
ของ แล้วก็เริ่มปรุงใหม่ อาหารไหม้ต้องทิ้งลงขยะนะครับ ลูกค้ามาแล้วครับ ลูกค้ารับอะไรดีครับ สลัดแล้วก็เป็นสเต็กนะครับ คู่กับมันบด สเต็กคู่กับน้ำนะฮะ แล้วก็สลัด มันบดนะฮะ ใส่ผักด้วยครับ สเต็ก1ที่ครับสลัด
อืม
สเต็ก น้ำซอสเกรวี่ครับ น้ำไป2แก้วครับสลัด
อือฮึ
สเต็กอีก1จานครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ เกมนี้ค่อนข้างวุ่นวาย ไม่ทันหรอครับ เราเสิร์ฟช้าไปนะครับ ด่านแรกๆยังง่ายอยู่นะครับ ง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ สเต็กผักไปครับ ขาด1จานครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่
อืม
ไปครับ ไปครับ เราย่างสเต็กรอได้เลยครับ มาแล้วครับ สเต็ก โอเคครับ ผ่านแล้วครับ รับมาครับ เราอัปเกรดร้านกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผมอัปเกรดไปแล้ว สเต็กกับน้ำเนี่ยนะ เมื่อกี้สเต็กเหมือนจะย่างไม่ทันนะ เพิ่มเตาไปเลยครับ แล้วก็เพิ่มจานไปด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เพิ่มราคาไปครับ ไปกันต่อครับ มาเลยครับ ย่างสเต็กรอ สลัดก็รอเลยฮะ สเต็กล่ะครับ สเต็กได้ครับ สักครู่ครับผม 2จานนะครับ สลัด1จานครับ แล้วก็สเต็กกับผักครับ สลัดอีก1จานฮะ สลัดกับน้ำนะครับ สลัด สเต็กผักนะฮะ สลัดด้วยครับ สเต็ก สเต็กครับ น้ำฮะ สเต็กฮะ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ
อืม
สลัดนะครับ สเต็กสลัดนะฮะ สเต็กครับ สเต็ก โอ้ ดูไม่ทันเลยครับ งงไปหมดละ เริ่มตาลายนะ ลูกค้าเยอะ อัปเกรดอุปกรณ์ เขาแนะนำให้อัปเกรดสลัดนะ อัพเลยครับ ไปกันต่อครับ กดรอเลยฮะ สเต็กครับ สเต็ก ไปเลยครับคุณลูกค้าครับ รอสักครู่นะครับ สเต็กมาแล้วครับ สเต็ก เชิญครับ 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 ถ้าเราเสิร์ฟรัวๆ เราก็จะได้คอมโบโบนัสนะฮะ นะฮะ สเต็กสลัดนะฮะ สลัด สเต็กเหลือนะครับ มีใครรับไหมครับ พอดีครับ สเต็กก็เหลือครับ เรียบร้อยครับผม ปลดล็อกพื้นที่ใหม่เล่นซ้ำนะฮะ ได้เลยครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมชิลๆสบายๆนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจริงจังนิดนึงนะเกม อ้าว เราทำผิดแล้วครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับ รอสักครู่ครับ ย่างสเต็กสักครู่ครับ มีมารับพอดีเลยไปเลยครับ เชิญครับ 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 ลูกค้าครับ
อือฮึ
ครับผม รับอะไรดีครับ รับอะไรดีครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่าน ไปกันต่อครับ ย่างเหรอครับ โอ้ มีอะไรมาเพิ่มอีกนะฮะ อันนี้คืออะไรครับ สลัดครับผม สลัดสเต็กฮะ สเต็ก สลัดกินกับน้ำนี่นะฮะ เอาไปครับ เชิญครับผม สเต็กฮะ สลัดด้วยครับ เมนูยิ่งเยอะยิ่งงงฮะ
อืม
รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ กำลังงงฮะ อะไรมันก็ไม่รู้ เชิญครับ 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 เชิญครับผม รอสักครู่นะครับ ทำผิดครับ ร้านเราบริการรวดเร็วทันใจนะฮะ ปลดล็อกไอเทมใหม่ อุปกรณ์ใหม่มาแล้วครับ ไม่มีวันไหม้ เป็นบัฟนะครับ บัฟเสริม มันก็ย่างไปเลยครับ นี่ครับ สเต็กเราจะไม่มีวันไหม้อีกต่อไป อย่างนี้ดีเลยครับ ไม่ต้องกังวล ย่างรอได้เลยครับ ใจเย็นๆนะครับลูกค้าครับ ได้ทุกท่านครับ ได้ทุกท่าน สเต็กไม่มีวันไหม้นะฮะ เป็นไปได้ยังไง รอสักครู่นะครับ มีใครทานอันนี้ไหมครับ เรากำลังทำให้อยู่ครับ เชิญครับ เชิญครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ
อือฮึ
เชิญครับผม อย่าเพิ่งใจร้อนครับ นี่อะไรครับ นี่สลัดฮะ สเต็ก เชิญครับ สลัดรออีกหนึ่งจานนะฮะ สลัดสักครู่เดียวครับ ครู่เดียว ได้แล้วครับ ได้เวลาอัปเกรดครับ เราขอให้อัปเกรดเครื่องชงน้ำครับ ไปเลยครับ เงินเราเยอะมากครับ ลุยกันต่อครับ นี้เราไม่ได้เลือกบัฟมานะครับ ระวังสเต็กจะไหม้นะ ไปครับ สลัดครับจานแรก มาครับ มาเลยครับ มาเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญลูกค้ารายต่อไปครับ เสิร์ฟรวดเร็วนะ ร้านเรา
อือฮึ
เริ่มมั่วแล้วครับ เริ่มจะมั่วแล้วฮะ เริ่มจะมั่วแล้วฮะ ไปเลยครับ สเต็กครับน้ำฮะ สลัดฮะ สลัด สลัดฮะ สเต็กฮะ อย่าแย่งกันครับ อย่าแย่งกันครับ ได้ทุกคนฮะ สเต็กมาครับ สลัด สเต็กฮะ ทานเยอะจังเลยนะครับ ยังไม่อิ่มนะครับ เชิญครับ ลูกค้าทานเยอะนะฮะ ใจเย็นๆนะครับ สักครู่นะครับ ได้แล้วครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับทุกท่าน ลุยกันต่อเลยครับ อัปเกรด เขาให้อัปเกรดผักนะฮะ ใครไม่ชอบทานผักนะครับเนี่ย ผักดีต่อสุขภาพนะครับ สลัดด้วยนะฮะ โอ้ ให้อัปเกรดจนเต็มนะ เงินเราเยอะครับ เงินเราเยอะ ไปให้หมดครับ อัปเกรดทุกอย่าง หมดแล้วครับตังค์ หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาตังค์อัปเกรดก่อนนะครับ ลุยกันต่อครับ มาเลยครับลูกค้า เร็วครับ เร็วครับ เร็วครับ
อืม
เร็วครับ สลัดนะฮะ โอ้ สเต็ก สเต็กจะไหม้แล้วครับ มีใครรับสเต็กไหมครับ หน้าตาอาหารเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะ กำลังหิวแล้วครับตอนนี้ สเต็กครับ จะไหม้แล้วครับ จะไหม้แล้วฮะ เอารับไปก่อนครับ เริ่มตาลายครับ อาหารเยอะตาลายฮะ สีสวยงามน่ารับประทานทุกจาน
อือฮึ
เห็นแล้วอยากทานเองเลยนะ ถ้าใครดูแล้วหิวข้าวก็ไปกินข้าวได้เลยนะ กินข้าวไปด้วยดูไปด้วยน่าจะเพลินๆนะ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ ลูกค้า แล้วทำไมคนนี้ไม่ได้สักทีครับเนี่ย คุณผู้ชายได้แล้วครับ เรียบร้อย ยืนนานๆมันจะหิวนะครับ เชิญครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ อย่าทิ้งอาหารไปสิ ห้ามทิ้งอาหารนะฮะ อย่างนั้นต้องใจเย็นๆนะรอบนี้ ดูแลสเต็กเป็นอย่างดี เพื่อนๆอย่ากินแล้วทิ้งนะครับ อย่ากินเหลือนะฮะ เสียดายอาหารครับ ทานแต่พอดีนะฮะ
อืม
มีใครชอบทาน บุฟเฟ่ต์ไหมครับ เวลาทานบุฟเฟ่ต์ก็อย่าเหลือทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะโดนปรับนะไม่ใช่อะไร ใจเย็นๆนะครับ รอบนี้ห้ามมีอาหารเหลือทิ้งครับ ครับ เสิร์ฟไม่ทันแล้วครับ งงไปหมดแล้ว หมดเวลา ต่อเวลาหน่อยครับ มัวแต่ งง มีบัฟให้เราใช้เราก็ใช้ไปนะครับ ใจเย็นนะเย็นนะครับใจเย็นๆฮะ
อือหือ
มีเพิ่มเชฟไหมครับ เชฟคนเดียวทำไม่ทันนะฮะ เรียบร้อยครับผม ปลดล็อกกล่องสมบัติ ได้ เปิดกิจการ ร้านภัตตาคารใหม่นะฮะ สุดยอดไปเลยครับผม ภัตตาคารใหม่ ว้าว มีของใหม่เต็มเลยครับ เดี๋ยว ไปลุยกันเลยครับ ร้านอาหารใหม่ เบอร์เกอร์แสนฉ่ำ ขนมปัง กับเนื้อย่างหอมๆ ผมก็ชอบทานเบอร์เกอร์นะ น่าไปจริงๆครับร้านนี้ เบอร์เกอร์ แล้วก็ย่างเนื้อครับ รอบนี้ต้อง หยิบเบอร์เกอร์ขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็รอเนื้อย่างนานเหลือเกินนะ ย่างรอเลยครับ น้ำส้มคั้นครับผม เล่นไปคือน้ำลายไปฮะ หิวข้าว ได้เพิ่มกำไรคูณ2นะอันนี้ เงินคูณ2ห้ามทำอาหารไหม้รู้แล้วครับเชฟครับ ผมจะ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ให้อาหารของคุณไหม้ ไม่รู้ เบอร์เกอร์ เกอร์ไหมครับ เบอร์เกอร์รอสักครู่นะครับ เบอร์เกอร์ ย่างนานมากครับ ย่างเร็วๆหน่อยสิครับ เบอร์เกอร์อีกแล้วครับ รอสักครู่ครับ กำลังย่างเนื้อครับ โอ้ สองท่านเลยนะ รอสักครู่ครับคุณผู้ชายฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชายครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ อัปเกรดนะฮะ เพิ่มเมนูใหม่อีกแล้วนะครับ อัปเกรดน้ำก่อนนะครับ เขาแนะนำ ขออัปเกรดเตาย่างด้วยนะครับ มีอะไรเพิ่มไหมครับ ไปดูกันต่อเลยครับ เอาเพิ่มเงิน เอาเพิ่มเงินมาครับ เราอยากได้เงินเยอะๆนะครับ มีปลานะ ปลาอะไรเอ่ย เมนูอะไรเอ่ย ปลาย่าง น้ำส้มฮะ เชิญครับ เบอร์เกอร์แล้วครับ เบอร์เกอร์
อืม
น้ำส้มครับ ผมได้แล้วครับ ปลาย่างมานะครับ เชิญครับ เชิญครับ น้ำส้มมาแล้วครับ รับอะไรดีครับ
อืม
เบอร์เกอร์นะครับ ปลาและน้ำส้มนะครับ ได้แล้วครับ ด่าน 19 นะฮะ คัพเค้ก อะไรครับ คัพเค้ก ครับเชฟ ครับ ดูที่ไหนครับ อ๋อ ด่านนี้ฮะ เอาคัพเค้กมาครับ ไปกันเลยครับ ทุกการไร้นะครับ แต่คัพเค้กแสนอร่อย อ๋อ รับขนมไปทานเล่นกันนะครับ จะได้อารมณ์ดีนะ
อืม
รับปลาได้แล้วครับ ปลาสเต็กรอสักครู่ครับ ไม่ใช่สเต็กครับ อันนี้เบอร์เกอร์ครับ ใจเย็นๆนะครับ เบอร์เกอร์ครับ ปลาน้ำส้มนะฮะ อันนี้น้ำส้มนะฮะ
อือหือ
ปลานะครับ ปลารอสักครู่ครับ รับเบอร์เกอร์ก่อนไหมครับ เบอร์เกอร์ทานเล่นก่อนได้นะครับ ได้แล้วครับ เบอร์เกอร์ ปลาได้แล้วครับ รับน้ำส้มนะครับ ได้แล้วครับ นี่ลูกค้ารับอะไรดีครับ เบอร์เกอร์กับน้ำส้มนะครับ
อืม
ปลาทอดได้แล้วครับ ปลาทอด ปลาทอดหรือปลาย่างนะ ปลาทอดนะครับ ปลาทอดรอสักครู่ครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ เบอร์เกอร์และน้ำส้มนะครับ
อืม
เบอร์เกอร์อีกหนึ่งนะครับ ปลาได้แล้วครับ เชิญครับ เชิญครับ น้ำส้ม2แก้วนะครับ ได้แล้วครับ ยังไม่หมดเวลานะครับ
อือหือ
รอสักครู่ครับ รับเบอร์เกอร์ไหมครับ รับอะไรดีครับ รับปลาใช่ไหมครับ รอสักครู่ครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ เอาไม่ทันนะครับ อัปเกรดนะ โอ้ มีอะไรนะ มะนาวแล้ว อันนี้ จานเบอร์เกอร์ครับ อัปเกรดขึ้นมาเลย ปลาก็อัปเกรด ขึ้นมาเลยครับ ไปลุยกันต่อครับ ปลาครับ ปลา2ตัวครับ ไปเลยครับ มีมะนาวด้วยครับ แล้วไม่มีจาน ลืมซื้อจานมานะ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ รอสักครู่ครับ เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ได้นะครับ ได้นะครับ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ครับ รอสักครู่นะครับ น้ำส้มไปก่อนเลยครับ น้ำส้ม เบอร์เกอร์ได้ครับ ตอนนี้รวดเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ปลาครับ มีใครรับปลาไหมครับ ปลาจะไหม้นะครับ โอ้ ขอโทษครับ กดผิดครับ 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 ไม่ได้จะทิ้งครับ มือมันลั่นฮะ ห้ามกดคลิกรัวๆนะครับ คลิกรัวๆแล้วอาหารจะหายไปนะฮะ โดนทิ้ง ต้องใจเย็นๆนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พุดดิ้งครับเชฟครับ พุดดิ้ง เอามาทำอะไรครับ พุดดิ้ง
เดี๋ยวขอตัดจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ